ที่นี่เนี่ยคือบ้านทรายทองของพจมาน
มันมีแขกไม่ได้รับเชิญมาที่บ้าน
คนนี้ชื่อตังตึงเป็นหมาของน้องชายหมอเองครับ คือวันนี้พวกเรามีนัดมาทำกับข้าวกินกัน ตังตึงเขาก็เลยมาด้วย และเมนูวันนี้ก็คือแทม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 น้ำยาพุงปลาช่อนครับ เราทำกินกันเองอะเนาะก็ใส่ไปเลยครับ ใส่เครื่องจุกๆกลิ่นมันหอมจนแบบ
มีของตังตึงไหม
ถึงเวลาเอาที่คีบมาคีบหมาไม่ใช่ครับ เราก็ต้องเริ่มด้วยขนมจีน ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนหมอไหมกินขนมจีนแล้วไม่ค่อยอยู่ท้องก็เลยจัดไป3จับจุกๆครับ ตามด้วยเครื่องเคียงใครอยากกินอะไรก็ใส่ไปใครไม่อยากกินอะไรก็ไม่ต้องใส่ ถึงเวลาเปิดหม้อน้ำยาพุงปลาช่อนครับนี่ถ้าโทรศัพท์แนบกลิ่นไปด้วยได้นะอยากจะแนบไปให้เลยหอมมากครับพิเศษปลาพิเศษพุงปลาแล้วก็พิเศษลูกชิ้นด้วย
แล้วมีพิเศษของหมาไหมป้า บ้านทรายทองอะไรทำกับข้าวไม่เผื่อหมาเลย แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยเอามาไว้ในบ้านพจน์ทำไม อันนี้พ่อเราห้ามเข้าใกล้นะ
คือห่วงมากห่วงปลามากก็เลยต้องมานั่งแยกวงครับไม่งั้นเนี่ยไม่น่าจะได้กินครับต้องเป็นกรรมการห้ามมวยแทน